สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าพ่อใหญ่
อืม
ช่วงบ่ายพี่น้อง
อืม
อากาศมื้อนี้กะกลับมาร้อนอีกเหมือนเดิม
แม่น
แต่สิ่งที่ร้อนกว่าอากาศตอนนี้ถือว่าโอ้โห เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ล่าสุดสำหรับอาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นได้ออกมาโพสต์พ่อใหญ่เรียกว่าช็อกวงการอีกแล้ว
อืม
เกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดจำได้สำหรับอาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นได้มีการเซ็นสัญญากับนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาพ่อใหญ่
แม่น
เข้าสังกัดกับภูไทเรคคอร์ดเฮ็ดเพลงซิงเกิลแรกเจ็บคักอยู่
อืม
ฟีเจอริงกับกิฟสันรังสรรค์พี่น้องยอดการรับชมไม่ธรรมดา 4.6 ล้านวิว
อื้อฮือ
แล้วก็มีตามมาด้วยซิงเกิลผู้สาวใหม่ยอดการรับชม 1.2 ล้านวิว ภายในระยะเวลาแค่ 2 เดือนปล่อยออกไป 2 ซิงเกิลถือว่าบ่ธรรมดาพ่อใหญ่
อืม
สำหรับกระต่ายพรรณนิภา
อืม
แต่ผ่านไป 2 เดือนพ่อใหญ่
อืม
2 เดือนเท่านั้นเกิดอะไรขึ้น วันนี้วันที่ 21 มีนาพี่น้อง อาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นได้ออกมาโพสต์ขอคืนสัญญาให้กระต่ายพรรณนิภาเพิ่นว่า เหตุผลคืออหยังพ่อใหญ่เหตุผลก็คือ กระต่ายพรรณนิภาอยากรับงานเอง เปลี่ยนผู้จัดการใหม่พ่อใหญ่
อืม อยากเป็นศิลปินอิสระ
อยากเป็นศิลปินเดี่ยวศิลปินอิสระ
ว่าเป็นอิสระ อา
แต่ FC แฟนคลับสงสัยเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม
แม่นบ่
อืม
ซึ่งล่าสุดพี่น้องทางข่าวลูกทุ่งถือว่าเป็นเพจดังเนาะ
อืม
เกี่ยวกับวงการลูกทุ่งนี่แหละเพิ่นได้ต่อสายตรงหาอาจารย์จินนี่แล้วก็มีการเปิดเผยว่า อาจารย์จินนี่เพิ่นบอกว่าการทำงานหากผมถอยหลังชนฝา คือบ่มีหม่องไปแล้วเพิ่นว่า
อืม
กะสิหันหลังออกไปเองครับ คือน้องขอรับงานเอง ขอเปลี่ยนผู้จัดการใหม่ ให้น้องสบายใจค่ายขอคืนสัญญาให้ ผมบ่ได้อ่านกระแสข้างนอกเลย เพลงที่เฮ็ดไปสองเพลง ส่วนที่เฮ็ดไว้เกินครึ่งอัลบั้มอีกเยอะเลยเด้พ่อใหญ่
อืม
จะสับเปลี่ยนให้ศิลปินคนอื่นทำต่อบ่ให้เสียของอาจารย์จินนี่
อืม
ภูไทว่า เพลงที่เฮ็ดให้น้อง น้องขอนำไปร้องก็อนุญาตร้องได้เลยสำหรับเพลงที่ฟีเจอริงก็คงไว้แต่เปลี่ยนคนมาร้องแทนน้อง ถามว่าเสียดายบ่ก็มีทุกความรู้สึกครับ อาจารย์จินนี่ว่า ทั้งรักและอยากทำเพลงให้ เมื่อน้องขอวิธีนี้ให้ทุกคนสบายใจ ผมสิใส่ใจอารมณ์ทำเพลง ถ้าอารมณ์ขุ่นงานก็สิออกมาบ่ดี
อืม
เลยทำสิ่งที่สบายใจเพิ่นว่า
อืม
ซึ่งอาจารย์จินนี่ภูไทบอกว่าที่เฮ็ดเพลงให้กระต่ายพรรณนิภาก็คือ เห็นใจและสงสารที่น้องจบกับครูแบบนั้น
อืม
ผมสนิททั้งสองคนช่วยกันดูแลปั้นมาตลอด ผมกับพาน้องผ่านดราม่ามาในระดับหนึ่ง เอาชื่อเสียงผมช่วยเสี่ยงการันตีเพิ่นว่า
อืม
ตอนนี้น้องเดินทางได้สะดวก ผมส่งได้ระดับหนึ่ง ก็สบายใจแล้วนะเพิ่นว่า ถึงจะเสียอะไรไปบ้าง แต่ก็ได้ความสบายใจกลับคืนมา อยู่กับผม2 เดือน ปล่อย2เพลง ผู้สาวใหม่กับเจ็บคักอยู่แล้วก็คัฟเวอร์อีก 2-3 เพลง ยังมีรอปล่อยอีกเยอะ แต่ก็เบรกไว้ครับเพิ่นว่า ขอให้น้องเดินบนเส้นทางใหม่อย่างราบรื่นต่อไป
โอ้โฮ
โอ้อันนี้คือ
ก่อนไปหน้ามาหลังพี่น้องเว้าถึง
ค่ะ
อาจารย์จินนี่ผู้ไทยก่อน
ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่ในวงการ เพลงเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเป็นทั้งนักแต่งเพลง เป็นทั้งเจ้าของค่ายเพลง
ค่ะ
เป็นทั้ง สิวางใดเจ้าของห้องอัด
ค่ะ
ผู้เฮ็ดดนตรีมือต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียว แล้วก็ว่ากันว่า การติดตามอาจารย์จินนี่มาก ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ผู้หนึ่งแล้วก็มีความสนิทสนมบ่ว่าสิเป็นกับครูไพบูลย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องกระต่ายนี่เพิ่นสนิทกันอยู่ ถึงกับขนาดการันตีว่านักร้องคนนี้ คือว่าผมรับประกันประมาณนั้นนะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าสำหรับน้องกระต่ายพรรณนิภา
ค่ะ
บ่ใครเป็นข่าวบ่ใครมีข่าว แต่ถ้ามีข่าวคือข่าวใหญ่ทั้งนั้น พี่น้องเริ่มจากพุ่นเลย มาช่วงที่มา คบกับอาจารย์ สิว่างได้ละสามีอดีตสามีนะแหม่
อาจารย์ไพบูลย์
อาจารย์ไพบูลย์
ค่ะ
ก็เป็นข่าวฮือฮากัน
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะแล้วพอเลิกกันกะฮือฮากันเลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็ ถือว่าตัดสินใจแบบ รวดเร็ว
ค่ะเหตุเอา FC แฟนคลับพ่อหลังจากที่หูข่าวว่าเพิ่นมีการ
อืม
เลิกล่ากันเนาะพ่อใหญ่เนาะ FC แฟนคลับกะช็อกคือกันพ่อใหญ่
อืม อืม
แล้วก่อนหน้านี้ถ้าผู้ใดจำได้พ่อใหญ่สำหรับน้องกระต่ายพรรณนิภาอาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นได้มีการโพสต์ถึงบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงแมนบ่
อืม
หลังจากที่น้องกระต่ายได้มีการเข้าสังกัดภูไทเรคคอร์ดพี่น้องนั่นก็คือน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันกับทางน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อืมอืมได้ยินอาจารย์จินีเว้าอยู่
แมนค่ะซึ่งตอนนั้น
อ่า
FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของน้องอุ๋งอิงกับพากันรอติดตามรอชม รอเชียร์พี่น้อง
อืม
ว่าจะเป็นโปรเจกต์ออกมาเพลงลักษณะใดแม่นบ่
อืม
แล้วในที่สุดก็มีการปล่อยเพลง featuring กับคุณแม่จินตราเนาะซึ่งเฮาก็รอว่าสำหรับน้องกระต่ายเพิ่นสิได้มีการร่วมงานกันตอนใด
อืม
แต่ล่าสุดพี่น้องสำหรับโปรเจกต์นี้ทำท่าว่าจะล้มบ่พ่อใหญ่
น่าสิล่มแล้วล่ะ
น่าจะล้มแล้วล่ะพี่น้อง
อืม
น่าสิบ่มีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นแล้วล่ะ ซึ่ง FC แฟนคลับหลายๆคนก็เห็นคอมเมนต์ตามช่องต่างๆ หลากหลายความคิดเห็นเนาะบางคนก็บอกว่า
อืม
ก็ดีอีกอย่างหนึ่งดีอีกอย่างหนึ่งคือจังว่าสำหรับน้องอุ๋งอิงร้องคนเดียวก็ได้อีหยังประมาณนี้
อืม อืม
น้องเหมาะกับการร้องคนเดียวอยู่แล้วจังสี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ
อืม
FC แฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา
อืม
อ้าวแล้วสำหรับอาจารย์จินนี่ว่าจังไดต่อพ่อใหญ่สำหรับความเป็นครูเนาะ
อ่า อ่า
ในความรู้สึกของคนเป็นครู คือว่า อยากให้โอกาสทุกคนนั่นแหละพี่น้องอยากให้โอกาสคือก็คนเคยเห็นกันอยู่พ่อใหญ่
อืม อืม
พ่อตั้งแต่น้องกระต่ายเพิ่นเซมาจังสี่เนาะ
อืม
เพิ่นกะ
โอบอุ้มเอาไว้
โอบอุ้มเอาไว้
แต่ว่าในเมื่อน้องตัดสินใจแบบนี้
ค่ะ
เลือกบนเส้นทางเอาขอเป็นศิลปินอิสระกับแฟร์ๆทั้งที่เซ็นสัญญาแล้วฉีกสัญญาให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วกับพร้อมกับ อำนวยอวยพรก็ขอให้ไปบนเส้นทางที่น้องเลือกอย่างราบรื่นถือว่าใจกว้าง
ค่ะ
สุดๆแล้ว แต่ว่าถ้าเบิ่งในเนื้อข่าวเนาะพี่น้องเนาะ กะคือจังว่านั่นล่ะหลากหลายอารมณ์คือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
ค่ะ
ผมเชื่อว่า สิว่าจังไดล่ะ การจากกันมันต้องมีประเด็นไหมต้องมีเรื่องเล่าบ่จังซี่นะ
ค่ะ
แล้วเรื่องราว นี่ก็ถือว่าเพิ่นก็บ่เว้าถึง นั่นล่ะหลากหลายอารมณ์ก็สิประมาณว่าอาจสิเสียใจอาจสิ สิว่าจังไดล่ะพี่น้องเสียดาย เสียหลายๆอย่างเสียความรู้สึกบ้างก็มันก็ต้องมี
อืม ค่ะ
ถ้าเว้ากันตรงๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ล่ะ คำว่าสิว่าจังไดล่ะค่ายเพลงหลายๆค่ายก็คือถ้าศิลปินใจไม่อยู่แล้ว ถึงเหนี่ยวรั้งไว้ก็บ่เกิดประโยชน์
อืม
นั่นล่ะแล้วกะคนในวงการเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีการเซ็นสัญญา กะเพิ่นก็บ่ใครเห็นบ่ใครมีเด้ว่าสิไปฟ้องร้องอีหยังกันจังซี่
ค่ะ
ปรับไหมกันจังซี่ก็บ่ใครมี
ค่ะก็คือ
นั่นล่ะพี่น้อง
เพิ่นก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวงการถือว่าเป็นวงการแคบๆเพราะไง
แม่น อืม
วงการบ่ได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าจังสี่แม้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันซึ่งสำหรับอาจารย์จินนี่ผู้ไทยเพิ่นก็ฝาก
อืม
FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ฝากสนับสนุนน้องต่อในเด้อครับเพิ่นว่า
อืม
ผมมาส่งสุดทางของผมแล้วครับโอ้โห
อืม
เรียกว่า
โคตรแม่นเลย
สำหรับ
อาจารย์จินนี่
ความเป็นครูบาอาจารย์เนาะพ่อใหญ่เนาะนี่ล่ะก็คือ
นี่ล่ะมีแต่หวังดีอีหลี
แมนค่ะ
มีแต่หวังดีมีแต่อยากสนับสนุน
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ว่ากันว่า หลายๆเพลง
ค่ะ
หลายๆเพลงที่เฮ็ดไว้ให้น้องก็คือเบรกนั่นล่ะก็คือไม่ใช่ศิลปินของทางค่ายของอาจารย์จินนี่แล้วจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะเอาก็ลองไปเบิ่ง
ค่ะ
ทุกคน มีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเองสิประสบความสำเร็จ
ค่ะ
สิไปได้หรือบ่ไปได้อันนั้นก็แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งซะไปเนาะเฮากะสิว่าจังไดล่ะก็ขอให้ทุกคนเสพ ผลงานแล้วกัน
ค่ะ
บ่อยากให้เขาไปวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบมากนัก เพิ่นก็เลือกของเพิ่นเอง ทุกเรื่องราว ทุกเหตุการณ์เพิ่นก็ตัดสินใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับกระต่าย พญาผานนี่เคยเป็น FC พุ่นเด้
ค่ะ
น้องขึ้นมาใหม่ๆ อุ้ยมักเล่าร้องเพลง
ตั้งแต่ไปออกรายการทีวีผุดแม่นบ่อาจารย์สลาคุณวุฒิจังซี่เนาะ
นั่นล่ะ แมน ตอนที่ เล่าขึ้นมาใหม่ๆ
ค่ะ
เนาะโอ้ก็ด้วยวัยละกะน้ำเสียงที่บ่คือผู้ใด
ค่ะ
มีเอกลักษณ์ก็เชื่อว่า เส้นทางที่น้องเลือกก็คือจังอาจารย์จินนี่ว่าล่ะก็ขอให้ ผู้อยู่มีชัยผู้ไปมีโชค แค่นั้นพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิ จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ล่ะก็จับตาเบิ่งว่า เส้นทางของกระต่าย สิเป็นจังใด อย่าให้เป็นคือกระต่ายกับเต่าจังสั่นล่ะอ่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ